<laughs> สวยเหรอ สวยไหมคะ สวยไหมเอาเวลากินข้าว ไม่ใช่เวลามาดูความสวย น้องดาว เวลากินข้าว ไม่ใช่เวลามาดูเล็บ สวยไหม สวยไหมคะ น้องดาวคนสวยเขาทำอะไรก็สวย จริงๆเนี่ยดู คนสวยเขาทำอะไรก็สวยอ่ะลูกดู เห็นไหมเห็นไหม <laughs> น้องดาวว่าไหมลูกเนาะลูกเนาะ คนสวยเขาทำอะไรก็สวยนะคะ จริงๆ ใช่ไหมคะน้องดาวจ๋า น้องดาวที่รักของยายเล็ก แตงค่ะแตง ขอบคุณนะคะน้องดาวสวยค่ะสวยมากค่ะเพิ่นว่าว้ายมีแหวนเพชรแหวนทองด้วย เอ้ยของปลอม ของปลอมลูก แหวนจับฉลากได้ ในขนม ของปลอม จริง เพื่อนดูปลอมจริงๆนะเพื่อนดู ของปลอมอะ <laughs> ของปลอมค่ะ เอาค่ะอ้ำ ค่ะแต่โม กับข้าวเย็นหมดแล้วน้องดาว อันนี้ แกงจืดหมูสับผักรวมนะคะ แม่น้องสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่น้องจ๋า กินข้าวกับยายเล็กเร็ว มื้อนี้ได้ป่นปลาทูแม่น้อง ป่นปลาทูกับแกงจืดค่ะ ผักตึมคือเก่าค่ะแม่น้องจ๋า อร่อย ป่นปลาทูค่ะแม่น้องอร่อยมาก มีทั้งผักลวกผักสดแล้วก็ผักดองค่ะ <laughs> ผักสามกษัตริย์เลยได้ไหมน้อง นี่แต่เนี่ยแสบๆผักนาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ พูน่ะข้ามบางไงหมุกกุกเลย <laughs> คุณพงษ์สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ กินข้าวกับยายเล็กค่ะคุณพงษ์มามา แหวนปลอมคุณพงษ์แหวนปลอม แหวนจับสลากได้ค่ะ ของปลอมค่ะ <laughs> ของปลอมของปลอม คุณพงษ์กินป่นปลาทูเด้อ กับ แกงจืดเด้อคุณพงษ์ผักสะเม็กค่ะคุณพงษ์ แซ่บๆหอมๆเลยค่ะกินกับป่นปลาทูเนี่ย นี่สะเดาน้ำค่ะคุณพงษ์ สะเดากับแซ่บๆค่ะ เลยเวลายาอะไรล่ะคุณพงษ์เอ้ย ที่เล็กออกไปข้างนอกมาค่ะคุณพงษ์ ก็เลยมาสาแน่จังหน่อยค่ะถ้าเมื่อไรมีธุระก็สิเป็นจังสี่ล่ะค่ะ ก็จะขึ้นช้าหน่อยนะคะมันก็จะทับเพื่อนอุตลุดไปเลยค่ะ <laughs> ก็จะทับเพื่อนไปหมดเลยอ่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายเล็กมีเหตุจำเป็นค่ะ ดอกแค่พี่น้องดอกแค่ ดอกแค่ค่ะ ดอกแค่ลวก หวานหวาน หวานหวานพี่น้อง อร่อย น้องพึ่งจ๋าสวัสดีค่ะ ทานข้าวกับยายเล็ก พูดไม่ได้มันเต็มปากเต็มคำ มาค่ะ แจ่ว